Toyota ปล่อยของอีกแล้ว เปิดตัว Corolla ev Concept พลิกตำนานสู่ขุมพลังไฟฟ้า เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าและรถอื่นได้ง่ายๆ ที่สยามอินเตอร์การประมูล ประมูลง่าย รถสภาพดี พร้อมใช้งานได้ทันที เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งนะเมื่อค่ายยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นอย่าง Toyota เตรียมเผยโฉม Corolla Concept ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเตรียมจะมาเปิดตัวในงาน Japan Mobility Show ที่จะถึงนี้นะครับ โดยแนวคิดนี้นะฮะเขาบอกว่าสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่าน โดยเฉพาะ Corolla นะที่เป็นขุมพลังน้ำมันเอามาสู่ยุคของพลังงานใหม่อย่างไฟฟ้า แม้ชื่อรุ่น Corolla นะ ซึ่งสร้างตำนานรถที่ขายได้เยอะที่สุดของ Toyota ยังคงติดอยู่ที่ฝากระโปรงท้าย แต่รูปลักษณ์มีการปรับโฉมนะ ด้านหน้าออกแบบให้รูปลมมากขึ้น กระจังหน้าทำให้ดูทึบมากขึ้น ซึ่งเป็นช่องอากาศขนาดเล็กเป็นเอกลักษณ์ของรถ ev ดีไซน์เส้นสายมีความเฉียบคมมีความเป็นมุมเป็นเหลี่ยมมากขึ้น ไม่ต่างกับรถยุโรปเลยก็ว่าได้ สิ่งที่เป็นไฮไลท์น่าสนใจของ Toyota Corolla ev Concept นะเขาบอกว่าตัวนี้นะมีขนาดใกล้เคียงกับตัว บี แซด ทรี แล้วก็พัฒนาจับมือกับค่ายผลิตรถจีนอย่าง บี วาย ดี แพลตฟอร์มที่เอามาใช้เป็น global ev Sedan ถึงแม้ Toyota จะบอกว่าเป็นรถคอนเซปต์นะแต่ละคนบอกว่าเฮ้ยมันดูใกล้เคียงรถจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนหรือกระจกมองข้างที่จับประตูมาตรฐานนะนี่เป็นความไปได้สูงนะที่ไม่ใช่แค่คอนเซปต์มันอาจจะเป็นเวอร์ชัน pre-production prototype เลยก็ว่าได้ แม้ยังไม่เปิดสเปค แต่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหลายคนจับตา อาจจะเป็นการกลับมาอีกครั้งของ Toyota รถขายดีในขุมพลังไฟฟ้าก็เป็นได้สำหรับเจ้าตัว Corolla Concept ev